สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องแหล่งข้อมูลในโลกคริปโตนะครับ ที่มีคนให้เรามาคือCoinDesk แหล่งข้อมูลและข่าวคริปโตเคอเรนซี ชื่อก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นแหล่งข้อมูลเฉพาะทางมาก ๆ แต่เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไม CoinDesk ถึงมีบทบาทสำคัญ แล้วก็มีข้อมูลแบบไหนที่น่าสนใจบ้างสำหรับคนที่ตามวงการนี้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าพูดถึง CoinDesk เนี่ย ไม่ใช่แค่เว็บข่าวทั่ว ๆ ไปนะคะ ในวงการคริปโตนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญคนหนึ่งเลย จุดเด่นจริง ๆ ของเขาคือการผสมผสานกันค่ะ ระหว่างข่าวสารล่าสุดกับพวกข้อมูลเชิงลึกหรือว่าดัชนีต่างๆนะคะ ที่แบบคนในอุตสาหกรรมเขาใช้อ้างอิงกันเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ ข้อมูลเชิงลึกดัชนีที่ว่านี่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงที่ทำให้CoinDesk มันต่างจากเว็บข่าวอื่น
ได้เลยค่ะ อย่างเช่นนะคะดัชนีราคา Bitcoin ตัว Bitcoin Price Index หรือ XBP เนี่ยที่ CoinDesk เขาพัฒนาขึ้นมาเองเลย ตัวเนี้ยก็เคยถูกใช้กันแพร่หลายมากๆนะคะ หรืออย่างพวกรายงานวิเคราะห์แนวโน้มตลาดเชิงลึกที่ออกมาเรื่อยๆอะค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่บอกว่าราคาขึ้นลงเท่าไหร่ แต่จะพยายามวิเคราะห์พวกปัจจัยพื้นฐานด้วย หรือความเคลื่อนไหวทางเทคโนโลยี แบบว่าการอัปเดต network สำคัญสำคัญ หรือการเปลี่ยนแปลงในฝั่ง DeFi ฝั่ง NFT อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ หมายความว่านอกจากตามข่าวทั่วไปแบบใครร่วมมือกับใคร ราคาเหรียญไหนขึ้นลงอะไรแบบนี้ CoinDesk เขาก็พยายามให้ข้อมูลที่มันช่วยวิเคราะห์ภาพรวมตลาดหรือว่าทิศทางของเทคโนโลยีด้วยว่างั้นเถอะนะครับ
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลย ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาที่มีข่าวใหญ่ ๆ เกิดขึ้น อย่างแพลตฟอร์มเทรดใหญ่ ๆ ล่ม หรือมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบในประเทศสำคัญสำคัญเนี่ย CoinDesk ก็มักจะเป็นแหล่งข่าวแรก ๆ เลยค่ะ ที่ให้รายละเอียด แล้วก็มีบทวิเคราะห์ผลกระทบตามมา ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ กับนักลงทุนหรือคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมนี้
ครับ เข้าใจเลย คือการที่เขาทำทั้งข่าวเร็ว แล้วก็มีวิเคราะห์เชิงลึกด้วย แบบนี้ก็ทำให้เป็นแหล่งข้อมูลที่คนในวงการน่าจะตามกันใกล้ชิดเลยนะครับ ทีนี้ในมุมของคนที่เป็นนักลงทุนหรือแค่สนใจเฉยๆเนี่ย การมีข้อมูลจากแหล่งเดียวอย่าง CoinDesk เนี่ย มันจะพอไหมครับ หรือว่าควรจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือการมีแหล่งข้อมูลหลักที่มันครอบคลุมอย่าง CoinDesk เนี่ย ก็ช่วยเล็บตามภาพรวมได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ค่ะ แต่ว่านะคะ ต้องไม่ลืมว่าโลกคริปโตในข่าวสารมันเปลี่ยนเร็วมาก แล้วก็มีหลายมุมมองมาก ๆ การพึ่งแค่แหล่งเดียวเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน คือสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า CoinDesk เองเขาก็มีมุมมองหรือว่ามีจุดที่เขาเน้นเป็นพิเศษของเขาเองอะค่ะ แพลตฟอร์มข่าวสารข้อมูลแบบนี้สำคัญค่ะในการให้ข้อมูล แต่ว่า คนรับสารก็ต้องใช้วิจารณญาณเสมอแหละค่ะ การเปรียบเทียบข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง หรือการทำความเข้าใจว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลนั้นๆ ก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นอยู่ดีค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ สรุปก็คือ CoinDesk นี่เป็นมากกว่าเว็บข่าวคริปโตทั่วไปนะ เพราะมีทั้งข้อมูลเชิงลึก ดัชนี บทวิเคราะห์ ที่หลายคนในวงการเขาให้ความสำคัญ แต่ถึงอย่างนั้นการพิจารณาข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ ประกอบด้วย ก็ยังเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่ดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะในตลาดที่มันผันผวนสูง แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาแบบนี้ การมีข้อมูลที่มันรอบด้านแล้วก็น่าเชื่อถือได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในยุคที่ข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตมันหาง่ายมากเลย จากหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียฟอรัมหรือเว็บข่าวอื่น ๆ เนี่ย